สวัสดีครับ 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 ผมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวบ้านในยอของเฮาสู่คู่สู่คนในพี่น้องเด้อนะครับ ผมวันนี้กับช่างวุฒินะครับ สิมาเว้าเกี่ยวกับงานบุญพระเวสสันดรของเฮาชาวบ้านในยอของเฮาสู่คู่สู่คนนะครับ พี่น้องในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องนะครับผม ช่างวุฒินะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดในงานนะครับผม ก็คือไฮไลท์ของเฮานะครับผม ไฮไลท์ของงานก็คือวันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่อ่าเป็นวันแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับผม ช่วงกลางคืนพี่น้องเด้อสิมีหมอลำซิ่งนะครับ มีมหรสพครบงาน มีหมอลำซิ่งนะครับผม โดยนะครับผมช่างวุฒินะครับหนึ่งในแกนนำของทีมงานนะครับ ทางเขาคูแบ้ทางเขาคุณป้าต้อยนะครับผม ได้ปรึกษาหารือกันก็นานนี้หลายเดือนแล้วนะครับ ว่าอยากได้หมอลำซิ่งมาคบมางานให้บ้านเฮาม่วนซื่นโฮเซลนะครับผม เพราะว่าชาวบ้านยอของเราก็เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ หมู่บ้านกำนันหมู่บ้านท่านรอง เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับผม ถ้าบ่มีอย่างมาคบมางานมันก็สิบ่คักบ่งามปานใดนะครับผม ทางผมทางเขาครูแบ๊ทางเขาคุณป้าต้อยนะครับผมก็เลยคุยกันปรึกษาหารือกันหลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยตกลงกันว่าสิเอาหมอลำซิ่งมาแล้วพากันออกเงินกัน ลงเฟซลงไลน์ขอนำลูกนำหลานขอนำพี่นำน้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะครับผม ขอเงินแพร่เงินมานะครับผม ก็เลยตกลงปลงใจก็เลยจ้างหมอลำซิ่งมานะครับผม หมอลำซิ่งนะครับผมคณะต้องรักภักดีศิลป์หมอลำซิ่งทางศรีสงครามพี่น้องต้องรักภักดีศิลป์นะครับผม ดนตรีสดนะครับผม ดนตรีสดพร้อมเครื่องปั่นไฟนะครับผม นักร้องห้าคนหางเครื่องแปดคนนะครับผม เวทีแสงสีเสียงจัดเต็มอลังการแน่นอนครับผม หมอลำนะครับผมที่ได้ไปจ้างนะ เพิ่นราคาเป็นสี่หมื่นเลยพี่น้อง แต่ทีนี้นะช่างวุฒิก็เลยรู้จักกับอัน พระเอกหมอลำในกระทั่งเจ้าของวงเพิ่นนะครับผมก็ขอต่อราคากันที่สามหมื่นแปดพันนะครับผม ราคาหมอลำอยู่ที่สามหมื่นแปดพันนะครับผม ดนตรีสดพี่น้องดนตรีสดหางเครื่องแปดคนนักร้องห้าคนนะครับผมในวันที่สิบสี่ สิบสี่เมษายนนะครับผมช่วงบ่ายเราแห่พระเวทเข้ามานะครับผมเอากับกลางค่ำกลางคืนก็จะมีมหรสพงานมีหมอลำหมอลำหมอลำซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมช่างวุฒิกับ พร้อมทีมงานทั้งกับครูแบร์ทั้งกับป้าตอยนะครับผมก็ขอ แรงสนับสนุนสมทบทุนนะครับผมค่าหมอลำนะครับผมท่านใดนะครับผมมีความประสงค์ที่อยากมีส่วนร่วมอยากมีรายชื่อ ช่วยกันในครั้งนี้นะครับผมทักแชทหาช่างวุฒิได้เลยนะครับผมทั้งช่างวุฒิกับที่ส่ง คิว อาร์ Code ให้หรือว่าเลขที่บัญชีให้นะครับผมแต่ว่าท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่อยากมีส่วนร่วมสนับสนุนสมทบทุนค่าหมอลำมาในงานบุญพระเวสสันดรของเราชาวบ้านตึงยอในครั้งนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้นะครับผมอีกบ่นานนะครับอีกอีกไม่นานอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมให้ทักแชทหาช่างวุฒิได้เลยนะครับผมช่างวุฒิกับสีส่งส่งเลขบัญชีให้แล้วก็ส่ง คิว อาร์ Code ให้นะครับผมแล้วแต่สะดวกโอนตังเข้ามานะครับผมกาจังซี่แหละครับกาขอฝากนะครับลูกหลานพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเราสู้คู่สุขคนนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับผมไม่ได้จำกัดนะครับไม่ได้ระบุว่าต้องช่วยเท่าไหร่นะครับผมคนละเล็กคนละน้อยจากเล็กก็จะกลายเป็นก้อนโตเองนะครับผมช่างวุฒิจะเห็นความสามัคคีจะเห็นความ ร่วมด้วยช่วยกันในชุมชนนะครับผมถ้าว่าปีนี้ได้ยอดบริจาคเยอะบุญพระเวทปีหน้าอยากได้หมอลำคณะใหญ่ๆโบยากจัดให้พี่น้องนะครับผมอยากได้หมอลำคณะใดปรึกษากันตั้งแต่หัวปีเลยนะครับผมลองทำดูปีนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าทางช่างวุฒิและพร้อมทีมงานนะครับผม ก็เพิ่งมาทำปีแรกจ้างหมอลำมาปีแรกนะครับผมถ้าว่าปีนี้ทำสำเร็จหรือว่าได้ตังค์เกินคาด หรือว่าชาวบ้านของเราเห็นความสำคัญช่วยกันสนับสนุนสมทบทุนเข้ามาเยอะ ปีหน้านะครับผมถ้าอยากได้หมอลำคณะใหญ่กว่านี้ คุยกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมจัดเลยจัดการเลยนะครับไม่ยากนะครับผมแค่ขอให้เรามีความสามัคคีในชุมชนในหมู่คณะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมแค่นี้นะครับผมมันกับบ่มีอย่างไรนะครับผมงานทุกงานถ้าเราขาดความสามัคคีจะไม่สำเร็จแน่นอนเลยนะครับผมลองเบิ่งนะครับผมถ้าว่าปีนี้ได้ยอดสมทบทุนเข้ามาเยอะ เท่าไหร่หรือว่าได้ก้อนใหญ่ขนาดไหน ปีหน้าอยากได้หมอลำใหญ่ จัดเลยนะครับ ขอให้แค่เราสามัคคีซึ่งกันและกันช่วยกูมีอย่างไรนะผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่บางส่วนที่โอนตังเข้ามาช่วยแล้วนะครับหรือว่าบางท่านที่ยังไม่โอนตังเข้ามาช่วยก็ขอขอบคุณณที่นี้นะผมเป็นตัวแทนของแกนนำนะผมขอขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนพี่น้องเด้อนะครับเห็นความสำคัญเกี่ยวกับบ้านเมืองของเรานะครับผมที่จะมุทำก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองหรือว่าทำเพื่อทีมงานนะครับทำเพื่อส่วนรวม เฮ็ดเพื่อหมู่บ้านของเราพี่น้องอยากให้มันม่วนมันซื่ออยากให้มันเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมเอาสักนี้แหละครับคลิปหน้าจะมาเล่ากันใหม่นะครับมีรายละเอียดอัปเดตยังไงก็จะมาพูดให้ฟังใหม่นะครับผม